ขอบคุณ fan art จากคุณทิศเหนือนะคะ
สวัสดีทุกคนค่ะยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Secret Cosplay นั่นเองมาคอสเพลย์เป็น character ที่ชื่อว่า To be นะคะเอฟรวมนะคะเกี่ยวกับคำศัพท์นะคะที่เหล่า layer หรือ cosplay นะคะใช้กันนั่นเอง คือมันมีหลายครั้งมากที่เวลาเพไปพูดคำศัพท์เนี้ยใส่ตากล้อง หรือว่าบางทีเราเผลอพูดคำศัพท์เนี้ยใส่เพื่อนที่เขาไม่ได้คอสเพลย์ไม่ได้อยู่วงการเราเนี่ยเขาก็จะงงนะคะ ขออนุญาตใช้คำว่าวงการนะเพราะรู้สึกว่าสังคมคอสเพลย์มันใหญ่จริงๆนะคะ ก็โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มณจุดๆนี้นะคะคำศัพท์ที่เพไปหามาเนี่ยเพก็ต้องขอบคุณนะคะ เว็บไซต์ต่างๆนะคะ แล้วรวมถึงคอสเพลเยอร์รุ่นพี่นะคะที่เอออาทำคลิปมาก่อนเพอะไรแบบนี้ที่เขาเคยทำคลิปมา แต่บางคนเขาก็ไม่ได้ทำครบขนาดนั้นนะคะ แล้วก็เลยมาผูกเป็นคลิปเดียวสำหรับเครดิตนะคะ อยู่ใต้วิดีโอนี้เลยนะคะ แล้วก็บางคำมันอาจจะไม่มีเครดิตนะ เพราะว่าเราก็เป็นความรู้ในส่วนตัวของเราที่แบบว่าเออเขาพูดต่อๆกันมาแล้วเขาอธิบายต่อๆกันมานะคะทำให้เรารู้คำศัพท์คำนี้นะคะ เอาละค่ะก็มาเริ่มต้นกันเลยนะคะ เราขอมาเริ่มต้นคำง่ายๆ basic basic กันก่อนเลยก็คือคำว่า cosplay นั่นเองค่ะ มาจากคำว่า
Play costume.
นะคะรวมกันมันก็จะ mix เป็นคำว่า cosplay นั่นเองค่ะ ซึ่งมีบันทึกครั้งแรกนะคะ บนนิตยสารของทางญี่ปุ่นค่ะ ส่วนข้อมูลละเอียดเพิ่มเติมลิงก์ description นะจ๊ะ ต่อไปค่ะคำว่า layer นะคะ layer ในที่นี้ก็หมายถึงบุคคลนะคะที่แต่งตัวคอสเพลย์นะคะ เมื่อคุณสวมชุดคอสเพลย์สวมวิกสวม everything ต่างๆ แล้วมองว่าเฮ้ยคุณกำลังคอสเพลย์อยู่ เราจะเรียกบุคคลเหล่านั้นว่า layer นะคะ มันย่อมาจากคำว่า cosplayer นั่นเองค่ะ Pri ค่ะ มันย่อมาจากคำว่า private นะคะ ก็คือการไปถ่ายรูปนอกรอบนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายนอกสถานที่ที่อยากจะได้เป็น character ตัวละครนั้นจริง ๆนะคะ แต่ไม่ใช่การถ่ายรูปที่แบบที่งานอะไรอย่างเงี้ยนะ การถ่ายรูปที่งานก็คือการถ่ายรูปที่งาน แต่ว่าการ private ก็คือไปถ่ายรูปนอกรอบให้มันแบบเออได้ feel ตัวละครได้ feeling ตัวละครอะไรทำนองเนี้ยนะคะ หรือว่าได้ character ตัวละครจริงๆนะคะ โปรนั่นเองค่ะ หรือย่อมาจากว่า Project Cosplay นะคะ เมื่อเราทำอะไรก็ช่างที่มันดูยิ่งใหญ่ขึ้นที่เราไม่ได้ไปไปไพคนเดียวและ เราไม่ได้ cos คนเดียวและเรา cos กับเพื่อน cos กับตี้ต่างๆนะคะ ก็จะเรียกว่าโปรนั่นเองค่ะ หรือว่า Project Cosplay นะคะคำว่าในโปรเจกต์เนี่ยมันก็คือการที่เราเนี่ยตั้งตี้ขึ้นมา หรือว่าตั้งกลุ่มขึ้นมาที่จะคอสเพลย์เป็น character เรื่องเรื่องนั้นเรื่องเรื่องนึงหรือว่าอาจจะเป็นแบบว่าเออเป็น character ที่แบบว่ามีความเชื่อมโยงกันต่างๆ หรือว่าอาจจะเป็นตี้ที่เป็นแนวแบบอะถ้าเพจะยกตัวอย่างง่ายๆเลยคืออย่างเช่นเพจะคอสเพลย์เป็นโตเกียวมันจิไคเพจะตั้งสิ่งที่เรียกว่าโปรนะคะ จะใช้คำศัพท์นี้ก็คือตั้งโปรโตเกียวมันจิไคก็คือทั้งโปรเนี่ยก็จะเป็นโตเกียวมันจิไคหมดเลยนะคะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างเช่น ถ้ามันไม่ใช่โปรที่เอ้ยเป็นเรื่องเดียวกันละถามว่ามันจะเรียกว่าโปรได้ไหมก็เรียกว่าโปรได้ค่ะ เช่นเราจะตั้งโปรที่เป็นเฮ้ยเราจะตั้งโปรที่เป็นชุดนักเรียนญี่ปุ่น ไม่จำกัดเรื่อง ไม่จำกัด character ไม่จำกัดว่าเป็นเพศหญิงเพศชาย แต่ขอให้เป็นชุดนักเรียนญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งโปรเนี่ยมันก็จะมีข้อตกลงต่างๆ ที่อยู่ในโปรนะคะ เพื่อที่ทำให้เวลาถ่ายรูปเวลาทำถ่ายผลงานออกมาเนี่ยมันจะได้ง่ายดายยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้สิ่งนี้ก็จะเรียกกันว่าโปรนี่เองค่ะ ขออ่ะขอละไว้ในฐานที่เข้าใจสำหรับเอ่อเรื่องการอธิบายเพิ่มเติมว่า detail เพิ่มเติมสำหรับคำว่าโปรนะคะ ว่ามันต้องทำอะไรบ้างนะคะ แต่ก็สำหรับใครที่อยากจะรู้คร่าวๆเพียงแนะนำให้รู้แค่นี้พอนะคะ ส่วนอย่างอื่นก็คนในวงการสอนคุณได้ค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะก็คำว่า muggle นะคะ muggle muggle มาจากอะไรคอสเพลเยอร์ส่วนใหญ่จะใช้คำนี้นะคะ เรียกคนที่ไม่ได้คอสเพลย์นะคะว่ามักเกิลนั่นเองค่ะ มันรากศัพท์มาจากหนังในแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ ที่เวลาในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยเขาจะเรียกคนที่ไม่มีเวทมนต์เนี่ยว่ามักเกิลนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็น meeting นั่นเองค่ะ meeting คืออะไร meeting ก็คือการมาเจอกันนะคะ งาน meet งาน meeting อ่ะเวลาเราจัดงานคอสเพลย์เนี่ยก็จะมีทั้งงานคอสเพลย์ใช่ไหมงานคอสเพลย์เราเข้าใจกันอยู่แล้วว่ามันคืองานคอสเพลย์แต่ว่างาน meeting ก็คือการมาพบปะเจอกันต่างๆนะคะ รวมกลุ่มจะเรียกว่า meeting นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็คือคำว่าเชกินะคะเชกินะคะเพเพขออภัยนะเพอาจจะอ่านออกเสียงไม่ชัดอาจจะเพี้ยนได้นะคะ เดี๋ยวเพจะซับให้เนาะนี่ก็คือสิ่งที่เรียกว่าเชกินะคะเชกินี่ก็จะเป็นรูปภาพโพลารอยด์นะคะ แบบนี้นี่เองค่ะอันนี้เป็นรูปน้องจูนนะ แล้วก็มีรูปของพี่ๆคนอื่นนะคะ คือเพอะเก็บไว้เยอะมากนะทุกคนก็คือไม่ใช่ไม่ใช่งานเพนะเป็นงานคนอื่นนะคะ ซึ่งพวกรูปพวกนี้นะคะ มีไว้สำหรับแบบ เอาไว้ขายเอาไว้แจกอะไรทำนองนี้นะคะ เป็นรูปคอสเพย์นะคะ ที่แบบถ่ายรูปโพลารอยด์มาแบบนี้เนี่ยเห็นปะมันจะเป็นฟิล์มโพลารอยด์นะคะ บางคนก็เป็นกระดาษ photo เนาะแต่ว่ามันจะมาในรูปแบบของเชกินะคะ หรือรูปภาพโพลารอยด์นั่นเองค่ะอ่าสำหรับรายละเอียดรากศัพท์เพิ่มเติมนะคะ ก็อยู่ตรงใต้ description นะคะ ก็สำหรับใครนะคะ ที่เฮ้ยเข้าวงการคอสเพลย์อยากลองขายเชกิบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็สามารถขายได้เหมือนกันนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งนะคะ ช่องทางการ การมีรายได้นะคะของเรา layer นั่นเองค่ะ แต่มันอาจจะแบบไม่ได้เยอะมากมายนะคะแต่ก็ถือว่าเออเป็นช่องทางหนึ่งที่เออ layer เราสามารถหา หาเงินนะคะ เข้ากระเป๋าได้เหมือนกันนะคะต่อไปนะคะก็คือคำว่า เอฟ เอส นั่นเองค่ะ มันย่อมาจากคำว่า fansite นะคะ อันนี้นะคะเพไปนั่งหาข้อมูลลงเว็บมาอีกทีนึงนะคะ เพอาจจะอ่านออกเสียงไม่ค่อยถูกนะคะ เพต้องขออภัยทุกคนในที่นี้ด้วยนะคะ จะบอกว่าคำว่า เอฟ เอส เนี่ยมันคือเพอันนี้พูดตรงๆว่าจะอธิบายให้มันตรงตัวมันโดยส่วนตัวเพเพคิดว่ายากอ่ะเดี๋ยวเพจะอธิบายให้มันทุกคนเห็นภาพก็แล้วกัน มันคือรูปภาพของเหล่า layer นะคะ ที่เราถ่ายรูปแก้ปุ๊บนะคะ แล้วก็เอ่อเขียนคำที่ แฟนคลับเราหรืออาจจะเป็นคนที่มาขอ เอฟ เอส เราเนี่ย request เข้าไปนะคะ บางคนอาจจะ request เป็นชื่อตัวเอง บางคนอาจจะ request เป็นคำเขียนต่างๆนะคะ ก็จะมาในรูปแบบของ เอฟ เอส อย่างนี้นี่เองนะคะ ซึ่งตัวเพเองเพก็เคยไปขอมาเหมือนกันนะคะ ก็จะมีทั้งแบบเอ่อที่เป็น เอฟ เอส ที่เป็นฟรีแล้วก็ไม่ฟรีนะคะ ฟรีก็จะเป็นแบบแนวที่เป็นแบบว่าเอ้ยเปิดรับฟรีอะไรแบบนี้รับจำกัดคนสุ่มคนก็ว่ากันไปนะคะ แล้วก็ เอฟ เอส ที่ไม่ได้เปิดรับฟรีก็คือเออต้องจ่ายเงินนะคะ ในการที่จะ ได้ เอฟ เอส ตัวนั้นมานะคะ แล้วก็มีอีกแนวหนึ่งก็คือจะเป็น เอฟ เอส Body นะคะ เอฟ เอส Body นี่คือเป็น เอฟ เอส ที่เขียนบนร่างกายได้เลยค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยอะเราลืมพูดไป เอฟ เอส พวกนี้นะคะ ก็จะเป็นแนวแบบว่าเราจะต้องเขียนบนกระดาษหรือบางคนอาจจะเขียนดิจิทัลนะคะ ก็คือการเขียนลงบนแบบแอปพลิเคชันต่างๆ ก็มีนะคะ แต่ส่วนใหญ่อะจากเดิมนะคะเขาปกติเขาจะเขียนบนกระดาษกันมากกว่านะคะ S Body นะคะ หลายคนอาจจะได้ยินคำนี้นะคะ คือคำว่า เอฟ เอส Body นั่นเองค่ะ เอฟ เอส Body นี่คือยังไงก็คือการที่ เป็น เอฟ เอส ที่เสียเงินนะคะ ก็คือเป็นการเขียนบนร่างกายของเรา ไม่ว่าจะเป็นช่วงหน้าอก ต้นแขน ต้นขา ข้อมือ มือ แก้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่นแหละค่ะ เขียนคำ request ลงบนร่างกายของเราจะเรียก เอฟ เอส Body ค่ะ อันนี้ก็จะมี rate ราคาที่จะสูงกว่า เอฟ เอส ทั่วไปนะคะอะไรนะคะก็ นี่คือทั้งหมดของในวันนี้นะคะคอสเพลเยอร์ของเราเราเนี่ยจะมีคำศัพท์ใหม่ หรือว่าจะมีคำพูดใหม่ๆ มาใช้ในในการคอสเพลย์ในการแต่งคอสหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอติดตามดูกันต่อไปนะคะ แต่วันนี้นี่คือคำทั้งหมดที่เป็นคำ basic ที่อยากนำเสนอทุกคนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย see you later to be ไม่ได้ปิดตานะคะ เพราะว่าอีฉันนั้นถ้าปิดตาก็คุยกับทุกคนไม่รู้เรื่องค่ะ บ๊ายบาย